ฉันคือ
กี่คนเนี่ย
ไก่เรืองแสง
最果てのストーリー抱いてあてもなくさまよい続けて満ちた New World The game has only just begun 今始まりの
มือยังแสบ
ทำไมดันนี้มันหนาวจังวะ
เพื่อ
เออจริงๆพี่ยังไงซื้อมาตัวนี้มาเนี่ย
อ้าว
หัวกู
ทำไมดันนี้มันหนาวหนาว12 คนแล้วครบแล้ว ลงมาเลยลงมาข้างล่างเลยลงมาข้างล่างเลย
ลงมาทุกคนลงมา
ไม่ลงเลยมาใกล้ๆมาใกล้ๆฟิลก่อนให้มัน buff ก่อน buff มันแรง
สวัสดีนะแอมจังนะเอ้ยไม่สิพบกับแลปปี้ใน channel AmmJangCH นั่นเองนะว่ารอบนี้จะไปลงอะไรนะ อันติเฟส อย่ารอบนี้นี่แอมจัง
มาตรงนี้ใกล้มาตรงนี้ก่อนมาตรงนี้ใกล้
เอ๊ะเรามาลงอะไรกันเนี่ย
เยอะแยะเลยคุณอ่ะ
คลิปยัง
นะ อะไร
เปิดอาร์คลิปเนี่ย
กดไปแล้วเนี่ยเมื่อกี้พูดไม่ได้ยินเลยเหรอ อีกอย่างไม่ได้ชื่อแอมที่แลปปี้ต่างหาก
ขอโทษ ขอโทษขอโทษ อะไรนะ
โอ้ยบัฟ
ตอนนี้ก็มีคนในทีมทั้งนั้นเลยแล้วก็มีสมาชิกคนนอกอีก
นี่ใครอะ
2-3 คนนะก็เป็น คนไทยนะคนถ่ายนั่นเองนะคนถ่ายด้วยกันนี่เองนะแลปปี้ก็ขอกล่าวไว้เลยนะปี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 
ค่ะ
มึงไม่ต้องมาลายเสียงกูเลยตอนนี้กูจะฆ่าเลยก่อน
เพื่อนดี
เลยไปไปไปเลย
เออดีเลยดีเลยโอ้ยโอ้ย ไป
ไปเลย
แลปปี้ ลูกสาวใครคะ
ไป
หอยฟิวมัน
อยากติดฟิล์มไหมลูกเดี๋ยวไก่จัดให้ เดี๋ยวน้องแลปปี้จัดให้
ๆโอ้โหตายยากจังวะ ดูดแม่งเลย
อุ๊ยตกใจอะไรที่ไหนยังไง เฮ้ยเคียวตายเดี๋ยวแป๊บนึงชุบเคียวก่อน
ภาษาไทย
กดหนึ่ง
โอ้ย ชิบหายแล้ว
ตายยากจังแก
นี่ติดฟรีกันหมดนะ อาจจะดีเลยหน่อยนะ AmmJangCH ก็ไม่ใช่ AmmJangCH สิต้องแรปปี้ต่างหากใช่ไหมล่ะ ไม่เป็นไรทุกคนตอนนี้ก็ดีเลยไปเรียบร้อยแล้วนะอาจจะ
โอ้ยแหลก
กราฟิกก่อน
ใครแหลกบ้าง แหลกมาก
หมด แดด แรก
ฮิวข้าพเจ้าหน่อย
แรก
ท่าไหนของกันรุ่นแรงนะจะมาตั้งซะหน่อยยังไม่ได้ตั้งเลย
ค้างค้างเอาค้างครับนะฮะ APS เหลือ10ประมาณ10
เอ้า ยิงโดนอะไรเนี่ย
โอ้ยเก็บของยังไม่ได้เลย แหลกมาก แหลกจริงๆกดเก็บของไม่ได้เนี่ย
เฮ้ย
ปืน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 
หมี หมี
มอนอัด 60,000
เก็บปืนยัง
หมีสายพันธุ์อะไร
แม่ง
ไม่ได้เลย
เดี๋ยวมีปืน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 
โอ้ เฮ้ยเราเห็นพีตีลมอ่ะแล้ว damage ขึ้น
ก็ตีลงกันแหละ แต่ยากชิบหาย
ยากจริง
ยากอะ
เออที่มีจุดอ่อนนี่
มา ultimate เนี่ยเลเวล 80โอ้โห
โอ้ตัวอะไรตัวอะไร
มาถึง skill ใช้ยากไม่ใช่
โอ
ตัวไหน
้
อ๋อ
ยาก
ตัวจะเลยใช่ปะ
ยิงอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยบินไม่ทันหรอ
โอ้ยคนแหลก
แม่งมันกระตกเนี่ย
อุ้ย
เออ
โอ้ยโอ้ยอู้มานาข้าพเจ้ามานา
โดนตี
เกินมัน
แลปปี้หมดมานาไก่หมดมานาไก่หมด
อ้าวถึง
ไก่จะตายแล้ว กระโดดเป็น
ยิงจะกล้าเซิร์ฟเลย
เออ เออเออ
อุ้ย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 เดี๋ยว
ตายแล้วครับตายแล้วครับ
เดี๋ยวชุบเอง
ฟิวชุบได้นะ
เดี๋ยวฮิวให
ไป้ไป
นี่
อ้าว
โอ้ศัตรูลงมาเลือดกี่แสนเนี่ย
หรือไม่
ตีมัน
เนี่ยถึกเกินไปแล้ว
มีคนเขามีอะไรอ่ะ
แม่งดูดมานากูได้ด้วย
และดอก
เรนโบว์แรดดอป
สไลด์ ยิงสไลด์มันเข้า5,000นี้นะ เฮ้ยถึกเกินแล้ว
ตัวอะไรมาเออเอ้ย
เฮ้ยมังกรมังกรมาแล้ว
โอ้ยมังกรมาว่ะ
มังกร
ระวังระวัง
เดี๋ยวเราขอข้ามมาก่อนขอข้ามมาก่อน
เดี๋ยวหาจังหวะก่อน
มีเขาหางส่วนแตกเท่ากับเหมือนโวดากอนเลย
โอ้ว้าว
อ๋อ
ตีปีกได้ด้วย
สักครู่นะครับ อะไรนะตีติดฟรีสเหรอ
ไอโก้วิ่งเขาหน่อย
เออจะตายจะตายเดี๋ยวเรา
โอเคเห็นเขาอยู่แต่เขามันเล็กจริงเราต้องเข้าไปใกล้ๆอ่ะ
เออ
เราต้องวิ่งตรงไหนเอ่ยบอกมาเราวิ่งไหนวิ่งตรงไหน
ขอเติมเลือดก่อน วิกนา
อื้อหือ
วิ่งนาโอเคเดี๋ยวก่อนวิ่งก่อนวิ่งนาเจโบเดี๋ยวแป๊บนึงคือคนวิ่งแล้ว
วิกนา ไม่แหละ โอเค วิกแล้วใช่ไหม
โดนไฟตั้งสองทีตายเลยติดไอรอนบิวโดนไฟอีกรอบหนึ่งตายเลย
ใครรู้วิ่งให้
อัดเข้า 30,000เองเบามากอ่ะ
เออ ใครตายอ่ะคนตายเป็นคนตายคนตายเป็นคนตายคนตาย
ฝากลูกเมียตาด้วยนะคะขอไปเรียบร้อยแล้ว
เออ
ฝากลูกเมียไก่ด้วย แล้วมันอยู่ไหนเนี่ยจะยิงไม่ได้เลยเนี่ยมันหน้ามันอยู่ไหนหาหน้าไม่เจอ
โอ้ย มอนเต็มอ่ะ
เนี่ย อู้อ้าวอู้อู้อู้ไก่โดนเผาไก่ช่วยด้วยไก่ช่วยไก่ด้วย
มอนเต็มยังไม่พอ เดี๋ยว
ช่วย ไก่จะตายแล้ว
คอยก็ตายแล้ว
รู้สึกว่าเรามาเฉยๆนะเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะปีรอบนี้เดี๋ยวขอเซตสักนิดนึงนะ
ใช่
เอาอันนี้ออกไปแล้วกันนะ อย่างน้อยก็เป็นวงกว้างได้ถึงจะเบานะก็เราเน้นให้มันติดสถานะ ที่เอาปืนมาเพื่อให้มันติดสถานะไม่ใช่ปืนมาเอา damage เลย
นี่มันอัดดิอัดมันดิอัดมันสิอัดมัน
กำแพงได้
ไอ้โก้ช่วยวิ่งหางหน่อยดิจะตีหางให้แตก
โอ้
จัดไปเดี๋ยววิ่งให้
หน่อยล่อนมาตรงกลางแยกหน่อย
ทำลายคอมันก่อนไม่ไหวคอจะเพิ่มพลังให้พวกที่มีคอ
โอเคใครวิ่งหาง
หาง
จะวิ่งเอง หางแล้วก็หางไม่ใช่เหรอที่วิ่งกันอ่ะ ว้าวอะไรชนใส่
ประเด็น
ไม่พลาด เมื่อกี้ฉันเห็นก่อนวิ่งข้ามหัวไก่เลยทีเดียว
ตรงกลางอีก
หางไม่แตกยากกว่าส่วนหลังกว่า ไอเคียวใส่โบเกอร์ช่วยตีหน่อยดิ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะจะมีคนมา
ฟิวก็ได้
ตรงกลางโน้นนะตรงกลางแยกเนี่ย
จากเมื่อกี้นะมีคนเขามาเคาะประตูบ้านเลยแต่ว่าคือท่านแม่เองไม่สามารถ
งั้นเราเชนหางแล้วกัน
พี่
วิ่งไหนวิ่งไหน
ผมจองแล้ว
ฮะ เอาเจ็บเจ็บ
อะไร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 เนี่ยกระเถาไก่เหรอไม่ใช่KFC นะ ไอ้ทุกคนก่อน
เผาไก่
อุ้ยหลบได้ไงวะ ฮะดินบินได้
นะดินบินได้
มองมามองมา มา
วิ่ง มาทางเรา
โอ้โหอะไรอ่ะนี่จะแพงไปใช่ป่ะ ไก่เนี่ยเข้าใกล้แล้วเดี๋ยวไก่โดนเผา
เฮ้ย วิ่งมาทางใครวะ
อย่างแม่นยอด
เจอไป
แล้วอะไรฮะ
โอเคตายแล้ว
เดินถึงก็มีคนตาย
โอ้ย
โอ้โหสุดยอดสุดยอดอะไรอะไรอะไรอ่ะ
สดยอดสดยอด
เป็นไรปอดมึงเป็นไร อุ้ยตกใจหมด
นะก็สดยอดไง
ได้ไงสวดยอดจะตายแล้ว
แล้วปล่อยมาร์ค
อู้อู้ไก่โดนเผา เอ้ยเอ้ยไก่ เกือบเป็นไก่ทอดแล้ว
ตี
เทพลอยฟ้า เฮ้ยเหลือสอง เนี่ยนกก็ตาย
อ้าวไป
ตายแล้ววิวนี่ใช้คุ้มเลย
ขอเคลียร์มอน
แตกแล้ว
เอาตรงไหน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 บอกไก่มาไก่วิ่งให้
หัวใจ
ตกใจตกใจโดนไฟเผา ชอบเล่นกับไฟเหรอ
ช่วยด้วยครับ
เอ้ย
เดี๋ยวจะปีใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวจะปีใช่ไหม ตีปีกได้ไหม
ปีกเหรอ
ตีปีกโอเค
อย่าวิ่งให้วิ่งแล้วกันนะ
ปีกตีไม่ได้ปีกตีไม่ได้ปีกตีไม่ได้
ทำไมตีไม่ได้อะเดี๋ยวนึงวิ่งผิดที่ หันตูด
หางครับเรือหางเรือหาง
เดี๋ยวไปชุบคนก่อนใครตาย
ตีได้แต่
ตายจนได้
โอ้นั่นแหละส่วนมากเขาไปตีเกลือ
ตอนนี้เราชุบมาเหลือขวดเดียวแล้วนะ ตอนนี้เราชุบไก่เหลือขวดเดียว
ปีกหักแล้ว
ซุปไก่สกัด
โอ้โห
อีมอนพวกนี้หรือเปล่าจ้ะ
แล้วปีกหักได้ด้วยเหรอ
ปีเขียวได้
คน
โอ้ยตายแล้วแม่งกระตุกลงไป
เหลือหนึ่ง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 
กี่ศพเนี่ย
นี่เราก็ตกไฟอ่ะ
เดี๋ยวปีกข้างไหนหากันมองไม่เห็น
ผมว่าไฟทีนี้กระตุกแบบโอ้สุดๆอ่ะ
ใครก็ได้วิกเชลหน่อย
จบแล้ว
ตายแล้ว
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 พวกเราพิธีกรรมธรรมนัสตรวจ
งง
อย่าเพิ่งตีอย่าเพิ่งตี
แม่งโหดมาก
อย่าเพิ่งตีนะอย่าเพิ่งตี
อย่าเพิ่งตีนี่ไก่สั่งเลยอย่าตีนะอย่าเนี่ยไก่สั่ง ไก่โดนทำไง
ไอ้ก๊อสอย่าใช้อันนั้นนำไว้บูทโซ โซไอ้เนี่ยโซทีแท็ก ที่เป็นโซรวมเลยสิวะ
ใครฮิวหน่อยสิใครฮิวหน่อยสิ
ไม่มีอ่ะ
ใครที่อาวุธบวกไรดอก
ไม่มีว่ะใครมีใครมีสแลชอ่ะ กันสแลชที่ตีบูทแรดอบอ่ะตีเลย
มีเนี่ยดาวใหญ่นี่บูทเลย5%อ่ะ
ใครมีตีเลยใครอยากใครมีตีเลย
เลย
ไอ้นี่ลักกี้ลักกี้อะไรไอ้ลักกี้สักอย่างใช่ไหม
ใครมีตีเลยเนี่ยคนที่ยืนอยู่ข้างบนเนี่ยตีเลย
2 หรือ 3ลักกี้ไล2 หรือ 3นั่นแหละ
เหลือง
เหลือง
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรปน
เหลืองเหลืองเหมือนไก่
บนล่างหรือบนบน
นี่ไงพูดถึงเจอปั๊บเลย
ไหน
กูไม่น่าพูดเลย
ไม่น่าหมดเลย
ไม่น่าเลยใครกันเนี่ยแล้วก็ตายแล้วด้วย
ล็อกแบร์ตัวนี้ถ้า เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวลองดูไอ้ตัวนี้นะมันจะใช้ท่าพร้อมกันเว้ยลองดูดีๆดิ
นั่นไงพร้อมกันตายพร้อมกันตายคู่อาตายไป3ศพแล้ว
ไม่ได้ตายเป็นกอง
เขาจะดูกระทืบ
ตัวนี้
อย่าวิ่งให้ไงแล้วกัน
กระบวนท่ามวย ปั้ม
มวยจีน
มันจะได้
ท่ามวยจีน
กันโคตรตีนตัวนี้
วิ่งตรงไหนวะเนี่ย
มวยตีน
แม่นี่นายเรียนศิลปะมวย ปั้มมาจากไหน
มวยปั้มเนี่ยโห
วิเชลโอ้โห
จะโดนการโกหมุนกูตายด้วยนะ ทรงเหมือนกันโกก็เลยเรียกการโกนะเดี๋ยววิ่งตรงไหนไม่รู้วิ่งก่อนนะ
มีตัวอ้าว โอ้ยชาร์จมาชาร์จมา
นี่คือความเบาของแคนนอนของน้องไก่ตัวนี้นะ เราเนี่ย
หนีขึ้นภูเขาค่ะ
เอา เก่งท่าสวยมาก
โอ้ โอ้ยเมาไก่เมาช่วยไก่ด้วยไก่เมา
เมาทัว
ไก่เมาลิงเนี่ย ตาย
แต่ตัวจะได้เซลฟี่ตื้อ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 
โอ้ล็อกแบร์แม่งท่าโคตร advance อะ
มายิ้มอะไร
ท่ามาเก๊กเวลามาเก๊กอีกวะ
อะไรเนี่ยเล่นอะไรเนี่ยฮะถามทีดิ
ช่วยด้วยตายแล้วยังไม่ทำอะไรเลย
ถามหน่อย
เทลไม่ได้
ถามหน่อยซิเล่นอะไรเนี่ยเล่นอะไรเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยว
ใครมีมา
ตายคารู
ใครมีมา
ตายคารูกูโดนอัดมุก กูโดนอัดมุก ทำไมกรรมการไม่เป่าวะไอ้เหี้ยแม่โดนอัดมุกอยู่
กรรมการไม่เป่าเกี่ยวเลย
เอาโดนเทลเยอะทีเนี้ย
ตีไอรอบวิวอีก
ตายแล้วโดนลูกกลมนะ
อะไรเนี่ย
กูรักโซชิ
ขึ้นภูเขาขึ้นภูเขาแล้ว
เอ้าแม่งว่าวอีกชิบหายแล้ว
ขา
เหนียวไก่ด้วย
มากินไอ้วัน
ไก่ด้วย
เหนียวไก่
เดี๋ยวไก่หาย
เหนียวไก่ตายแล้วยังไม่ตายเลย
ตายตายตาย
ไทโก้เปิดมัด
ฮะ
เปิดด้วยไฟมีมัดเปิดเลยเปิดติ้งอ่ะไก่ตาย
ชุลมุนนี้เปิดมัดเลยเดียว
ชุบไก่ก่อน
แล้วไอ้ลิงมันไปอยู่ทำไมด้านบนวะน่ะ
ไก่ก็มีมัดนะไม่รอไก่เลยเหรอเอาพี่ตาย
เราไม่ทันแล้วกดไปแล้วไงไม่ทันแล้ว
ซื้อมาชุบให้
ก็คือกดมัดอยู่ไงมันทุบไม่ได้
ก็คนที่ไม่ได้กดไง
เดี๋ยวค่าล็อกแบร์เสร็จขึ้นไปซื้อยาก่อนดีกว่า
เออก็มีประเด็นเอาไปแล้วมักยังไม่ทันตีเลย
อะไรเนี่ยตายอย่างเงี้ยไปนอนบ่อย
ทำไมมันโหดจัง
วิ่งไม่ตายเป็นแถว
ไม่รู้ยืนหายใจตายเอามักเรียกมาแล้วประโยชน์อะไรเยี่ยเสียดายมากอ่ะ
เดี๋ยวมันตามกูสองตัวเหรอวะ
เออตามเธอหมดเลย
เดี๋ยวมันตามกูได้ไงเอ้ยกูไม่ได้ใช้วอลนะเว้ยเฮ้ย
มันหมั่นไส้อะ
ตีตัวที่ใช้วอลนี่
หมั่นไส้
ไม่ได้เอาวอลทำไมกูโดนคนเดียว
ตายอีกแล้วอะไรเนี่ยนิวฮะ
เดี๋ยวลองแบร์จบว่าขึ้นยาไปเอาชุบก่อนนะ
ขึ้นไป ซื้อไปมาวาง เราไปเล่นมวยไทย
มันวิ่งขึ้นมาบนมันอย่างจริงด้วย อุ้ย อุ้ย
เสียง
รู้สึกว่าได้ยินเสียงสงครามโลก
ตายหนึ่งตัวโอ้
ไอ้ล็อกแบน ดูดิแม่งอยู่ข้างบนแม่งยังปีนขึ้นมาอัดเราอีก
ตัวสุดท้ายแล้วสู้ๆไก่ให้ ไก่เชียร์ไก่ลิ้นพันปั๊บ
อ๋ออย่าง
วิ่งเลยวิ่งได้วิ่งเลยยับมัน
ลงมา
ยำมันยำวุ้นเส้นโอ้โหอร่อย
โอ้ยำลิงนะอร่อยเลย
ยำหมี่
จัดเต็มเลยตอนนี้
มันตายแล้ว
เดี๋ยวไว้ใกล้หินเดี๋ยวกูตีโดนหินหรอก
เออตาย
ทำไมลิงตามไก่อะช่วยไก่ด้วย ลิงตามไก่ ลิงตามไก่ ลิงตามไก่
มันเหมือนซีตัวอะไรวะ
แลปปี้หรือเปล่า
ชุบหมดชุบหมด
ชุบเหลือหนึ่งขวด
มันมีสถานะลดเลือดด้วยหรือเราแบบ
ถ้าเชลแตกล็อกหัวได้
ล็อกแบร์ใช้ limit break
วิกหัวโดนเปล่า
ล็อกแบร์เหี้ยเลย
โดนโดนโดน
โดนตัวไว้
โดนโดน
ล็อกแบร์ใช้ limit break โดดขึ้นที่สูง
มันยังโดดตามแกไม่ต้องไปขึ้นที่สูงหรอก
ชงเชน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 แม่ง
เชนไม่โดนเลยพอจะเชนไม่หันหลังใส่โดนใส่มือ
จบแล้ว
ใครตายอ่ะ
ไปสักที
แม่งสองตัวเลยเหรอ
โอ้ยกูเคยเห็นเว้ย
อะไรเนี่ยมีอะไรเหรอ
ผมยิ่งกากอยู่
อะไรมันลอยใส่ไก่มันคือลูกชิ้นเนี่ย
โอ้อวอย เอาวอย
ไก่ออกไปกินยาแป๊บ
กว้างมากทางอะ
ตามอะไรกูเนี่ย
ตรงไหนตรงไหนคือ
ตกใจ
คือที่ไหนวะ อ๋อ
ช้างตะดำ โอ้ยแอบเกินว่ะ
ช่วยด้วยโดนไม้ตุ๋ยตูด
จู่ๆก็ตายนะ
คนใส่ไข่วิกติม
ไอ้กลมๆไปยังลวงใส่หัวดิไม่ใช่ลวงถุยลวงใส่หัวดิ
ไอ้มัน
ตายครับ
เอาที่หัว
เดี๋ยวหาโอกาสไม่เจอเลย
ตีเมล็ดทานตะวันให้แตก
ไอตัวเชลของมันอ่ะตีให้แตก
เออเมล็ดทานตะวันให้แตก
ขอจัดเชลดิแม่ง
ตีตายย้ำเลยมาชุบตีก่อน
โอ้ตายครับ
ไอ้โดนนอนข้างซ้าย
ตีใครตาย
อยู่ไหนวะ เอาอยู่นู่นเหรอ
ชุบแป๊บไก่ชุบ
โอ้อยู่โคตรไกลเลย
แล้วไก่ก็ตาย
เออจะกินยา
น้ำม่วงจัดเต็ม
ปืนปืนปืน
เฮ้ย เดี๋ยวกินยาก่อนนะไก่เอากินยาก่อน
โดนตัว
ด้วยความเกรียนที่มี
นอนอยู่ตรงหัวกลางหัวมันเหรอ ไม่เห็นอ่ะ
อ้าวครบ2,000แล้ว
จะตาย
แล้วมันบอลจะไม่ตาย
มันยากเยี่ยงนี้
โอ้ยไอ้เชี่ยเมื่อกี้ตัวสูงใส่กูเนี่ย ตัววะ
มันยังไม่จบเพียงเท่านี้ไก่เขาบอกเลยทีเดียว
มีสองตัว
มันแค่เวทผ่านเฉยๆแต่จริงๆยังไม่จบหรอก
อะไรอยู่บนบนอ่ะ มอมแมมมอส
ลองติดฟิตไปซะนี่คือพลังไก่แช่แข็ง
พลังแค่
ไม่อยู่ในไอ้ยูฟิวฝั่งเรื่องอะไรนะ
โอ้
อุ้ยลืมหลบ แรปปี้ขอไม่เน้น damage นะ ว่าแรปปี้ damage ไม่มีปืนแรปปี้
โอ้ย
เจ๊ต้องเอาปืนนี้มาใช้แทนชั่วคราวแถมครับไม่สุดซะด้วย
โอ้ยกระตุกกันไป
เพราะเพิ่งจะได้ใช้ไม่นาน ก็โอ้โหโอ้โห19 19เจ๊เลย ว้าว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 มันวีได้ด้วย
จะตายแล้ว
ว้า
ตกไฟว่ะ
แอมได้ ตายตามแล้วนะครับผม
ไม่เคยวางกระตักเลย
ค่ะ
โอ้ยเหนื่อย
ชุบ
กด JA กินยาเจ๋งไหมล่ะ
ดาร์กโซนี่เกือบซี่แก่
กด JA กินยา
เราไม่ได้วิ่งนะเราก็ตกอยู่
นี่ตรงไหนนะช้างอ่ะเดี๋ยวนึงนะมองไม่เห็นอ่ะอ้าว
ตีตรงตีเมล็ดทานตะวัน
เราไม่รู้คืออะไรคือเมล็ดทานตะวันเนี่ยดิ
ไม่งั้นก็ตีด้านหลังงอนมันอ่ะตีงอนนั่น
อยู่ไกล
ตีงอนมันอ่ะ
202,000
เหลือตัวนึงอย่าเพิ่งดีใจ
เฮ้ยตัวหนึ่งอ่ะ
ไม่มีแรง
เชนยังไม่ได้ใช้เลยหาโอกาสยาก
นั่นไงอีกตัวหนึ่งเจอแล้ว
ไหนวะ
อยู่ที่พี
นี่ทางนี้ทางนี้ใกล้
โอ้ไปสักไกลเลย
ตีเมล็ดทานตะวันเหรออันนี้ใช่ไหมเมล็ดทานตะวัน
เออนั่นแหละแล้วมันจะโผล่จุดอ่อนขึ้นมาด้านหลังอ้าว
โอ้ยดูไก่โดนไฟดูด
เคยเห็นวงเวทฟิวแล้ว
โออี
ขอใช้เป็นคู่แล้วกัน
แตกแล้วข้างนึง
เออโดนใครมีมาร์คบ้าง
มักยังครึ่งนึงอยู่
ชาร์จมาร์กหน่อย หมดกดไปแล้ว ใครมีเยอะกว่าใครไม่มีก็ไม่ต้องกดก็ได้
อ้าว โดนอะไรเนี่ย เออ
เดี๋ยวช่วย
ไปหน้าลูกพ่อ
โดนกับดักตายที่มันระวังกดอยู่
เนี่ยจุดอ่อนมันใช่ไหม
เอออยู่ด้านหลังงอนวะน่ะ
อ๋อ มันอยู่ตรงง่อนนั่นเอง
เอ้า ไม่โดนอะไรเลย เสียดายวี
แปลก
โอ้ยอ้าวมันจะเผาไฟเออดี
โอ้ย โอ้ย โอ้ยตาย
ขี้ล้วนๆขี้
แรดรอปมันดรอปยากจริงๆ
เหมือนเราเล่นเพื่อดูจุดอ่อนมันยังไงไม่รู้อะ